ไอ้ช่างปองเหวี่ยงแล้ว
กูจะได้เรา เอาไปปอง ปองเอาไปปอง เอาระเบียงมาระเบียงแล้วเป็นไงบ้างมันเจ๋ก็ถึงป่าไหมจบเปิด ขวบ เป็นไหน ร้องมึงเหลือก็ปองหน่อย พี่บอกอยู่
โอ้โน่นครับเหวี่ยงอยู่นู่นครับ เหวี่ยงอยู่นู่น
หัวหน้าไปได้เลยหัวหน้าไป หัวหน้าไปได้เลยวะ โอ๊ยปวดหัวเว้ยเขาต้องหาไปแล้วจีงานคนเลยไปเลยมันเนาะ เดี๋ยว ตั้งแต่ เอาไหมเอาไหม
เหวี่ยงแล้วครับเหวี่ยงแล้ว
เดี๋ยวนะพวกนี้บรรณาจารย์กันนะ
โอ้ แหคู่แหคู่
เอามาอยู่นะ
เรียบร้อยเรียบร้อย
แล้วท่านมี
ให้ยังของ
ป้าโถบอกไหม
เอาแล้วครับ มีลุ้นแล้วครับมีลุ้นมีลุ้น
มึงกันนะ ผู้ใส่หนีก็ไปกันนะแต่นี่คือมีผู้ใส่เด็ เดี๋ยว ฮบ
แหนี่มีลุ้นแล้วมีลุ้นแล้ว
กูว่านั่นนี่ปองแต่ว่ากู
โน่นพายขึ้นแล้วปอดปอดเลยนะ
บ่ม่วนดอกแต่ว่า
แตกนิดๆเดียวเอง
ปอดปอด
เออแต่นิด
อันนี้มีลุ้นแล้วครับมีลุ้นมีลุ้น
ผมมีเองเหรอครับ
แต่ว่ากูกาอ่อนทีละตัวต้องตัวนะคนยันกูยันคนว่ากูว่านะผู้เดียวนะ
โอ้
อันม้วนมันถือหลายนะปอง อีหลีเลย นั่นนั่น
ป่าหัว
บ่แม่นเด้แต่กูว่านม้วนหลายมันได้ตายนะ
ตัวบ้านอยู่ป่ามันเด้
นั่นนั่น
มันได้ขึ้นมาหนองเก่าไปได้ขันแหบ่อยู่ป่า
ดังไฟดังไฟ
โน่นนะแหนู้นได้แล้วครับแหนู้นได้แล้ว
โอ้ ลูกบอกแม่มันธรรมดาเลยแม่ โอ้ย
โอ้ยว่าถือได้ผูกแขนอยู่เลย
นั่นนั่น
เอาฝ่ายมาเด้อ
เป็นได้ปอง
นี่ แหนี้มีลุ้นแล้วแหนี้มีลุ้นแล้ว
อีหลี กวนบ่ม้วนกูได้ได้ปอง อีหลี
ว่ามันให้ยังไงว่ามัน
นั่นน่ะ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  กูบอกแล้ว นั่นน่ะนั่นน่ะโอ้ยนั่นโอ้ยออกแล้ว
โย ไปแล้ว
โอ้ยกูน่ะออกแล้ว
ปลาลงแหปลาลงแห
โอ้หลุดไปแล้วหลุดไปแล้วหลุดไปแล้ว
ที่ไหน ขนาดบ้านบ่ม้วนดิ
เมียนครับเมียน
แม่นบ้องว่า
อันนี้บ่มุนแท้เลยมันค่าหยา
เอาไปไอ้ฉันนี่
โอ้
คอยมันเหี่ยห่าง
สวยสวยสวย
ไหลมันออกก็มุนี่
คอยดึงมาคอยดึงมาหวัด เออแม่ง
ปลาบ่ตอนี่ไปเบิ่งแล้ว
เอา มันว่าที่พ่วงนะ
ทำนี่
นี่วะ
นั่นน่ะ
แขอีหลี
นั่นคอยบอกแล้วคอยบอกแล้วโยรอข่อยมันได้รถผู้ใดก็ได้คนหมันก็ล้นได้ตัว
โอ้นี่ครับนี่ หมานแล้วหมานหมาน นี่ตัวใหญ่
เอา มูจอมกับผู้ใดดิเนี่ย
นี่
บ้านมาเนี่ยบ้านเนี่ยคือพ่อเจ้าเลย แม่งแม่งลูกจองแม่งแม่งตายวันนี้ตายวันนี้ ก็ตายวันนี้ตายเดียวลูกจองเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ง่วงงอกก็ไฟอยู่ มาแม่นะพ้นมาแม่พ้นมาเล่าไปพ้น
ไปเจ้าให้เจ้าแทนน้องเจ้าเลยแล้วอันบอกกินนิ้ว
มากินนิ้ว
บอกกินนิ้วหมุนโถมตามบอกพี่ปอบตามตามหนิงบ่
ฮะ
หมุนโถมหมุนโถม
ว่าดัน
ตามบ่เดียว
กูลงเทียโดนเลยเดี๋ยวที
บอกพี่ปอบตามตามตาม บ่ได้อ้างคักอยู่
เออ
โอ้
วัดไปนี่หน่อยดิดิ โอ้ยก้อยนี่
ตัว ตัวน้อยตัวน้อย
ไอ้นี่มึงไปลักแขมาแต่มึงก็เอาแต่ปลานิดหน่อยแท้
มาคือมาคือลุงมาคือลุงหำ
เขาจะเอาไว้ลากมามันจอยแล้วมัน
วันนี้เซียนแหเยอะมาก
ต้องสูบว่ามันเหลืออยู่เพียงแอวเพียงเอว
โอ้กว่าปลาตะแหมกูหาไม่ว่า
เฮ้ คุณเรียกกูซื้อมาปล่อยหมูถามโลไป หน่อยสั่น ทาโลเอาไปติโก
ผมทำอะไรก็
ลงไปลงไป
คุณเราไม่ที่ยุรอทอนแล้วดิ
จะได้ปลาวะ นั่นแหละท่อแหล่ๆนั่น
โอ้ยมันลดมันลดลงมาหลายลดลงแค่ บ่พอเพียงกัน
เออมันอยู่มันก็ไหลลงแม่มึงกูมึงนี่ดิ
สวยครับสวย
อีปอคุย
แปลกดี
แหงามบ่ได้แหปลาได้กระเท่า
คนหลากมาอยู่คนหลากมาอยู่
เยื่อมหลังไอ้จ้อยเจ้าน้ำหลังนี่เลย
เฮ้ยปึ๊บ
บ่ท่านลดกัน
ไปบ้านพวกก็
บ่กินข้าวไปจังไง
เอาวนขึ้นมาดิ
บ่ เงึกยักซี่หลังก็พอ
เอาวนขึ้นมาดิ
เอาขึ้นแล้วขึ้น ไปกินข้าวกันก็ได้นี่นี่
นี่เราทุกคนมาเหรอ
เดี๋ยว หยุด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 
มาบ่เนี่ยเพิ่นบ่ได้ผ่อนมาทางนี้เดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวนั่งกันนี่ละ
ดึงมาดึงมา
อย่าบ่มดึงแห้งอย่าบ่มดึงเร็วอย่าบ่มดึงเร็ว
พอพอพอ
พอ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  พอก่อนอานนท์ โอ้ยจ่อยเอ้ยรัดใจผมนี่
คือมันกัดแกนี่นะ
พอพอพอ
ของหยางของหยา
ปัญญา ได้ลังน้อยซะเนาะ
เฮ้ย พูดอะ นั่นน่ะ
เอาบ่ได้บ่
มึงมันนั่งของมองของมองอย่างนี้มันก็พ่อป่า
เขาเป็นวันที่ยังเรียนยังได้ป่า
แม่ว่าหามึง ว่าเป็นสิ
อ้วนเลย
กูเสียมึงหรอกกูเสียมึงอยู่
อ้วนนั่นลากตรงมาเลยนะ
มึงนำสนามคุยได้กี่กูจักอยู่
ลากตรง
อันคุยได้ไปกรุงเทพ
มาแล้ว
จักเกียนแม่นแม่ก็มันเหลีย บ่ได้ กูบ่ได้สินี่บ่ได้สิกูนี่เอา มาเอาในแหกูนี่
เออผม เขาไปเดินที่กับป้าก็ไปกินเขาก็เราไปกินเขา
เบี้ยนเกี่ยวกับขั้วเร็วไหล
เอา
โดดออก
ออกรถขาปะเฮ้ยอยู่ดิวนอยู่
กระโดดออกจากแหเลย
เลี้ยงหน่อยมึง ไปหนองไว้ขั้วมันท่านนี่แหละ โอ้ยไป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 ไง
เจ้ากูลงไปลงไป
ไปไปไปเจ้า
เฮ้ย แหมไป
ไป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 ปุ๊บเราก็อะไรไหม
ทีมค้นหา
มันอยู่ในแห
ทีมค้นหาลง
ขาข่อยยกขาข่อยมาเอา
ไปเร็วๆไปหาแล้วไปอย่างบ่
มุดมุดเอายกขาข่อยยกเท้าพี่
ตาเจ้าก่อนเลยตาก่อน
ทางก่อนระเบือทางก่อนระเบือทางก่อนระเบือ
มุดแล้วมุดแล้วมุดแล้ว
จะกอดขากันขึ้นมานะ
เจอตัวแล้ว
ทางก่อนระเบือเห็นไหม เห็นไป
นี่ทำในขนาดว่านี่น่ามันยินเดือ
มีเลยจะทางลงไป
มีสองขาแล้วมีสองขาแล้วมันหลายขาขี้คือหรอก
ลงไป เอาขึ้นมา เอาขึ้นเลยเลย
มาได้ไหม
นั่นเอาขึ้นไป
ได้ตัวแล้ว
เอาขึ้นไป
เดี๋ยวกำลังเอาขึ้นมานะกำลังเอาขึ้นมาอยู่ นี่ โอ้ปลาในครับปลาในสวยมาก
ปลาบนทางไหนปลาบนทางไหน
ตัวเบิ่มเลย
ไปได้
ตัวยังไง
ไปไปอะไรขึ้นได้มาแล้ว แหขึ้นไปแห
เป็นอย่างยังมาสักทีเดียวผมว่าไปพุ่น
นั่งเงียกนั่งเงียก
ตัวใหญ่มากเลย
2 กิโลกว่า
ไข่เต็มท้องเลย
พาสายมันก็ดึงขึ้นมาทีละหลักซ้อมขึ้นมาทีละมันล่างกัน
พันเลย ดินมาเดียวตกคนนี้มาเนี่ย
โอ้ยมันบ่ได้ปลาบ่อยู่เรื่องนี้ไป
ปลา3 กิโลคน
จากบนมันนี่ไป
โ
โอ้นั่นนั่น
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ปลานินปลานินปลานิน
เดี๋ยวไปว่านี่
ปลานิน
อยู่วะเอาปูจับจับปูดิปูเดี๋ยว ปูดิไป
ปลาโอ้ตัวนี้ไหม
โอ้ ยังใหญ่ยังใหญ่ นี่ โอ้ยไข่อังเลย
ปลาหน่อยไปเหรอ
อ้าว